สวัสดีครับทริปนี้เราก็มาเที่ยวกันที่ จังหวัดระยอง เรา ดูแผนไว้เนี่ยเรากะว่าเราจะไป อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทนะที่ สวนละไม สวนละไมรีสอร์ทซึ่ง เอ่อ ที่นี่นะเขาจะมีการ เขาเรียกว่ามีกิจกรรมก็คือ กินทุเรียนบุฟเฟ่ต์ แต่ว่าเราเนี่ยจะไป พักที่รีสอร์ท ที่นี่ก่อนก็คือ รีสอร์ทของที่นี่เขาเขาจะเป็นรถบ้าน อยู่ชายริมแม่น้ำริมริมแม่น้ำไหลอะนะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกันครับเพื่อไป พักผ่อน ที่เป็นรถบ้าน สำหรับว่าบรรยากาศยังไงเป็นยังไงอะไรก็ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สถานที่แล้วกันครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะ ถึง อะไรบ้านบึงเลยบ้านบึงมาแล้วนะครับข้างหน้าเราก็
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
จะถึงแล้ว นี่เป็นตีนเขา ถึงแล้วสวนละไม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินละครับ อ่าไปทางไหนต่อ ถึงแล้ว ลานจอดรถ ลานจอดรถสาม รอบไหนถาม
ต้องมันต้องเป็นรอบๆเหรอคะ
รถจะเวียนมาเรื่อยๆค่ะลูกค้า
อ๋อก็คือซื้อได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
ซื้อได้เลยแล้วไม่ต้องรอรถได้เลย
สองใบค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็น wristband นะคะลูกค้าต้องใส่ถุงขึ้นรถนะคะ
ฮะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบคนละร้อยหกร้อยเก้าสิบ
ค่ะอันนี้จะเป็นคูปองส่วนลดร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟด้านบนนี้นะ
อ๋อได้ได้คูปอง
อ่า เป็นไงจิรภาวันนี้ครับ
คือจำหน่ายบัตรแล้วก็มานั่ง ซื้อบัตรแล้วก็มานั่ง
ซื้อบัตรแล้วก็มานั่งตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ thunjeechannel จะพาท่านผู้ชม มาชม มากินดีกว่าครับพวกเราจะมากินทุเรียนที่สวนละไมกันนะครับ พอดีวันนี้เรามาเนี่ยก็ฝนตก เต็มเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคในการกินของเรา ครับตอนนี้เราก็นั่งรถ รางเพื่อจะเดินทางไปจุดแรกในการ กินทุเรียนที่สวนละไมกันนะครับ บรรยากาศดีมากครับพร้อมกับฝนกระหน่ำลงมาเรื่อยๆ วันนี้ ตอนนี้ครับมีเรานั่งกันอยู่สองคน พบกับเรากับช่อง thunjeechannel เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชม การกินทุเรียน กันนะครับ นี่ต้นเงาะเขียวๆอุ้ยยาเจอแล้ว พาขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชมจุดที่หนึ่ง
ส่วนละไมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเชิญลูกค้ามาดูบริการแรกของทางก่อนจ้ะ ที่ทางจุดบริการที่หนึ่งของเรานะคะ ลูกค้าเชิญจ้า
ส่งเขาไป
เย็นอยู่ในถังนะคะ ลูกค้าสามารถหยิบได้เลยน้ำมีจุดเดียวนะคะ ลูกค้า ด้านในจะเป็นเงาะนะคะ ลูกค้าด้านในเป็นเงาะ
เดี๋ยวนี้ก็
อ่า
แล้วพ่อไปจะจะ
จุดที่สามนะคะ จะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ
พูดก็พูดไป
แกงเขียวหวานไก่นะคะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ
จุดนี้
อยู่ทางนี้มีเลยจ้ะ
จุดนี้ก็จะมีเงาะครับเงาะ
ขนมฟักทองนะคะขนมถ้วยขนมกล้วยขนมฟักทองมีจ้ะกล้วยทอดเผือกทอดมีจ้ะ
ชมก่อน
ขนมบ้าบิ่นน้ำแข็งใสไอศครีมอยู่ด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะสลัดบาร์นะคะ มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะลอดช่องนะคะ เป็นลอดช่องกะทิสดนะคะ
ขนมถ้วยขนม
ตรงนี้ก็เป็นขนมถ้วยนะครับ
ลูกค้าสามารถเลือกทานได้เลยค่ะ
ขนมถ้วย ขนมบ้าบิน อันนี้เรา
วันนี้ก็จะเป็นขนมหวาน
ขนมหวาน มาดูดูตรงนี้
ขนมหวานไง
สลัดบาร์น้ำแข็งใสไอศครีม
ขนมหวาน
ตอนนี้มีอะไรครับคุณจิรภา
นะคะเงาะลอยแก้วลำไยลอยแก้วของเรามีนะคะ
ขนมหวานสลัด
ลูกค้าสามารถเลือกทานได้เลยค่ะ
ขนมหวานสลัด
อืม
มีอะไรอีก
ทางเราไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะคะ ลูกค้า
เอาอะไรเปล่า
อ่า อ่าฮะ
ขึ้นไปดูข้างบน
ทางเราขอความร่วมมือ
ครับขึ้นไปชม
เฮ้ยขึ้นไปชมข้างบน
ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ จะแยกเศษอาหารให้ทางเราด้วยนะคะ ถังสีขาวใส่เศษใส่ถังสีสีขาวนะคะ ใส่จานช้อนที่ใช้แล้วนะคะ ถังสีดำนะคะ ใส่เศษอาหารนะคะตะกร้าใส่เฉพาะตะกร้าเงาะนะคะ ลูกค้าขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
จุดนี้ครับบริเวณด้านหลัง ด้านหลังด้านหน้านู่น ก็จะเป็นเหมือนกับจุดชมวิวนะครับ ก็จะมีที่พักที่เป็นรถบ้านนะ คืนหนึ่งรู้สึกจะพันเก้าร้อยเก้าสิบเท่าที่สอบถามมานะครับ แล้วก็จุดนี้ก็คือที่เราจะนั่งทาน อาหารขนมกันนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ สวนทุเรียนสวนละไม ก็อยู่ติดกับเขานะครับ ก็คือบรรยากาศของวันนี้เนื่องจากว่าเรามาเนี่ยคือพอดีฝนตกพอดีครับ สังเกตตรงข้างหน้านู้นนะครับ ก็จะเป็น บ้านรถรถบ้านนะครับ สามารถพักค้างคืน ชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็ตรงที่ รถบ้านเนี่ยเขาจะมี จักรยานให้ปั่น แล้วก็จะมี ที่สำหรับ ปิ้งย่างได้แล้วเราก็สั่งมานะครับ แล้วก็ มาทำการปิ้งย่างตอนกลางคืนได้ครับ ซึ่งจุดแรกเขาก็จะให้เราพักก่อน มี น้ำ มีเครื่องดื่ม ครับ เสร็จแล้วถึงจะขึ้นไปอีกจุดหนึ่งเพื่อไปทานทุเรียนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดู เราจะถ่ายให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าบริเวณรอบๆนะครับมี จุด น่าชม ครับ เส้นทางตัวนี้ก็ตรงที่เรานั่งรถรางเข้ามาจาก จุดที่เราซื้อบัตรแล้วนะครับ แล้วก็เดิน วิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามา บนที่จอดบนนี้นะครับ คุณนายวันนี้ดูไว้อย่างว่ามีอะไรน่าทาน ก็จุดนี้ครับเป็นจุดที่น่าชม น่ายืนชมวิวทิวทัศน์ พร้อมกับบรรยากาศวันนี้ก็คือมีฝนตกครับ ฝนตกปล่อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะ มีความชุ่มชื้นสักหน่อย เพราะว่า ต้นไม้กับภูเขาเนี่ยจะเขียวครับ สังเกตจะใบเขียว แล้วก็มีความชุ่มชื้น ก็ดีไปอีกแบบนะครับ ในการที่ฝนตกลงมานะครับ เราก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ชม ครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งเราก็จะไปจุดที่สองต่อ แต่จุดนี้เราก็ขอ ชมนะถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ตรงนี้ก็เป็นเงาะนะครับ เงาะ เงาะจากต้น ไปไปทานเงาะกัน นี่คืออะไรฮะ เงาะ เงาะจากต้นเลยใช่ไหม จากต้นหรือเพราะอยู่ เพราะอยู่ที่ต้นก็ต้องเป็นเงาะที่ต้น อ่า เงาะยังเขียวอยู่ ยังกินไม่ได้นะ ต้องรอให้สุกก่อน รอให้แก่ก็จะเป็นสีแดงๆ มีขนแดงๆ อันนี้ขนยังเขียวๆอยู่ใช้ไม่ได้
สวยไหม
ฮะ
จะสวย
สวย ต้นเงาะ ต้นเงาะ ต้นเงาะนี่ไง ไหนเงาะ อืม เคยเห็นเงาะแล้วสิ
เงาะเขียว
เงาะเขียว เงาะขนเขียว ยังไม่แดง
แดงเขาเอาไปให้เรากินหมดแล้ว
อ๋อ ถ้าแดงก็กินได้ แต่ขนดำกินไม่ได้นะ ทำไมมันจะเป็นขนแดงๆ ก็เป็นเงาะ เขาเรียกเงาะอะไรเนี่ย มีเงาะโรงเรียน เงาะอะไรเงี้ย แล้วก็ชม เดินชมต้นเงาะก่อน
รถรางมาแล้วเราไปจุดที่สามต่อ
อ่ารถรางมาแล้วปะ เดี๋ยวเราไปจุดที่
สวัสดีค่ะ เราไปยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเชิญลูกค้าเริ่มจุดบริการแรกของเราก่อนค่ะนี่คือจุดบริการที่หนึ่งนะคะลูกค้า เป็นจุดบริการแรกของเรานะคะเชิญลูกค้าดูก่อนค่ะ สวนละไมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเชิญค่ะ
อ่าป่ะเราจะไปจุดที่สองกันต่อ ก็เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองต่อเพื่อไปกินทุเรียนนะครับหลังจากที่เราเดินชมพวกต้นมะมะมะไม่ใช่ต้นเงาะ รอบๆเรียบร้อยแล้วเราก็นั่งรถรางไปจุดหนึ่งครับจุดที่สองเพื่อจะไปชม ไปกินให้กินทุเรียนกัน อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นพวกสวนมังคุดครับมีมังคุดมีเงาะ ปนกันครับ เส้นทางชมสวน อ๋อด้านล่างฮะด้านล่าง ด้านล่างดูวิวสวยมากครับ นี่ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนก็จะปลูก ริมอ่าชายเขาชายเขา ลองกอง ชื่อก็คือสวนละไมนะครับนู่นเห็นแล้วต้นทุเรียน ครับก็ถึงจุดที่เราจะลงไป ทาน กินทุเรียน
ขึ้นมาคืนซะสูง
อ่า เดี๋ยวชมลูกทุเรียนก่อนนี่ไงทุเรียน อยู่ในตะกร้า อ่ะไป ชม เนี่ยอ่ะหาที่นั่ง ตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกินทุเรียนแล้วนะครับน่าครับ คุณนายกินก่อน ทุเรียนสวนละไม บุฟเฟ่ กินไม่อั้น จากสวนแท้
ต้องชิมดูว่าจะเอาแข็งหรือนิ่ม
ๆอ๋ออ่าได้ อ่ะกินไป ส้มตำ ต้มตำทุเรียนเหรอ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูลูกทุเรียนกัน ต้น นี่คือต้นมันครับต้นทุเรียนต้นทุเรียน มี ลูกมัน ไม่ใช่ลูกมันลูกทุเรียน นี่นี่นี่ โอ้ลูกทุเรียน ทุเรียนบนขุนเขา ไปนู่นเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปชมต้นทุเรียนได้
ทำไมต้นนี้มันดกเลยวะ
ตรงนี้ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นมันที่เขาปลูกไว้ ก็มี โอ้นี่ เต็มเลย ลูกเล็กๆกำลังออก แต่ว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะมากิน อ่อนอยู่ นี่นะครับ สวนทุเรียนทั้งดงเลย สวนทุเรียน สวนทุเรียน โอ้นี่ไงทุเรียน เห็นแล้ว มันไม่มีนะ
ไม่รู้
โอ้ลูกนี้ ลูกนี้สงสัยใกล้จะ ใกล้จะได้กินแล้วคือใกล้จะกินได้แล้วนะเหี่ยวค้ำไว้ก่อน
นู่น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 
โอ้นู่นนู่น
นู่นนู่นนู่น
เออพวงนู้นน่ะ
อืมเยอะเยอะเยอะข้างบนเต็มเลย
โอ้นี่ความชุ่มชื้น มีตะไคร่เรามาดูต้นนี้กันดีกว่า นี่ นี่ไง เจอแล้ว อ่า ทุเรียนแท้ๆ ทุเรียนแท้ๆ กินไม่ได้เปลือก กินเข้าไปก็เป็นเรื่อง ลูก ลูก ทุเรียน ทำไมมีเนี่ยมันมีแต่ต้นทุเรียนกับลูกทุเรียน แล้วพ่อทุเรียนกับแม่ทุเรียนไปไหนฮะ โอ้ย บรรยากาศในสวน อุ้ย เกือบโดนหน้าซะแล้วไหมล่ะ ครับตอนนี้เราก็ มาเที่ยวชมสวนทุเรียน สวนละไมที่ระยอง จากตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วก็มากินทุเรียนกินเงาะนะแล้วก็เดินเที่ยวชมสวนต่างๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ในสวนทุเรียนจริงๆเลยเนี่ยลูกอยู่นี่ครับ ก็เราได้ ถ่ายบรรยากาศของบริเวณสวนละไม รอบๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วก็จะเดินกลับ เดี๋ยวจะเดินกลับลงไปคือบนเนี้ยก็จะเป็น พื้นที่มันเชิงเขาแล้วก็ปลูกทุเรียนทั้งหมดผมไม่รู้ว่ากี่ไร่แต่เยอะมาก แล้วก็ลูก โหลูกกำลังดกเลยคือที่เรามามาเรามาช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงต้นๆ ในการที่จะเขาเปิด ให้กินทุเรียนชิมทุเรียนกันก็คือเหมือนกับเป็นเลิก แรกฤดูแล้วกันของทุเรียน เราก็มากินก่อนก็เราก็ได้กินทุเรียนเนื้ออร่อยอร่อยครับ เพราะว่าถ้าเลยจากนี้ไปแล้วเนี่ยพอพฤษภาหรือจะหลังจากพฤษภาไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีแล้วคือพอฝนตกเนี่ยทุเรียนจะไม่อร่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรามาก่อนเราก็ได้กินทุเรียนอร่อยครับ ก็เดี๋ยวเราเดินลงไป ตอนนี้คือเรามาชมเรียบร้อยแล้วครับ ยังไงแล้วก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป เที่ยวต่อไป เดี๋ยวมา ค่อยมาดูกันว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างหรือเอาอะไรมารีวิวให้ชมกันก็คอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ